สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาตำน้ำจิ้มข้าวมันไก่เจนะคะ กำลังตักใส่จานจ้านะคะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่เจจ้านะคะ ซีอิ๊วดำสวยงามแต่งสีให้สวยงามนะคะ
ผัดไทย
ฟ้าไทย นะคะหอมขิงค่ะ ก็ไปใส่หม้อเติมน้ำหน่อยนึงแล้วก็เติมมะนาวนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำแล้วไปตั้งไฟนิดหน่อยนะคะทุกคน ไฟอ่อนๆนิดหน่อยนะกลมกล่อมนะคะน้ำตาลปี๊บ หวานกลมกล่อมจะหวานหน่อยนะคะคุณนิรินใส่2ช้อนเลย2ช้อนพูนพร
ชิมรสดูนะคะเพื่อน
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มข้าวมันไก่เจนะคะต้องเติมน้ำหน่อยน้ำมะนาวหน่อยนะคะน้ำสุกหน่อยนะคะ
อันนี้คือ อันนี้ชิมค่ะ หน้าตา น้ำจิ้ม
ชิมรสชาติ อร่อยเหมือนกันนะคะทุกคนเนาะ แล้วเราก็จะมีโปรตีนนะคะที่ทำแทน เนื้อก็ไปใส่หม้อเติมน้ำหน่อยนึงแล้วก็เติมมะนาวนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะไปไก่เนาะ โปรตีนเกษตรเอามาแช่น้ำนะคะแล้วก็เอาไปหมักนะคะแล้วก็เอามาทอดค่ะ
ตั้งไฟหน่อยแล้วก็ใส่มะนาวเติมน้ำเข้าไปหน่อย
เป็น สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาตำน้ำจิ้มข้าวมันไก่เจนะคะ รากผักชีมีขิงนะคะ มีพริกขี้หนู
ชิมรสดูนะคะเพื่อน
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มข้าวมันไก่เจนะคะต้องเติมน้ำหน่อยน้ำมะนาวหน่อยนะคะน้ำสุกหน่อยนะคะ
อันนี้คือ อันนี้ชิมค่ะ หน้าตา น้ำจิ้ม
ชิมรสชาติ ซีอิ๊วดำสวยงามแต่งสีให้สวยงามนะคะ
ผัดไทย
ฟ้าไทยเพิ่มนิดหน่อยนะคะ บีบมะนาว แล้วก็ ชิมรสชาติค่ะ เรากำลังจะใส่ น้ำตาลปรี๊บนะคะใส่น้ำตาลปรี๊บจะได้ ไป เติมน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็จะชิมรสดูนะคะแล้วก็
เราก็จะไปเติมน้ำมะนาวอีก
นะคะกำลังตักใส่จานจ้านะคะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่เจจ้านะคะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำแล้วไปตั้งไฟนิดหน่อยนะคะทุกคน ไฟอ่อนๆนิดหน่อยนะ
ชิมรสดูนะคะเพื่อนๆอันนี้คือ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มข้าวมันไก่เจนะคะต้องเติมน้ำหน่อยน้ำมะนาวหน่อยนะคะน้ำสุกหน่อยนะคะ
เดี๋ยวให้ชิมค่ะ หน้าตา น้ำจิ้ม
ชิมรสชาตินะคะ เพื่อความกลมกล่อมหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะคะกำลังตักใส่จานจ้านะคะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่เจจ้านะคะ ไก่เนาะ โปรตีนเกษตรเอามาแช่น้ำนะคะแล้วก็เอาไปหมักนะคะแล้วก็เอามาทอดค่ะ
ตั้งไฟหน่อยแล้วก็ใส่มะนาวเติมน้ำเข้าไปหน่อย
เป็น นะคะหอมขิงค่ะ ค่ะ แล้วก็จะชิมรสดูค่ะเติมใส่มะนาวด้วยนะคะ นะคะหอมขิงค่ะ แล้วก็จะปรุงเครื่องด้วยนะคะปรุงเครื่อง ไปก่อนนะคะตามใจนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามชมเด้อนะคะ
มันไก่เจ นะจ๊ะ
รากผักชีมีขิงนะคะ มีพริกขี้หนู ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ นะคะ เพื่อความกลมกล่อมหน่อยนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ3ช้อน นะคะแล้วก็จะมีซีอิ๊วดำค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมเด้
ขอบคุณค่ะ
อ นะคะ
จ้าฟ้าไทยเจนะคะจะเป็น น้ำจิ้มข้าวมันไก่เจนะคะทุกคน ชูรสเจจ้านะคะ เพื่อความกลมกล่อมหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เพื่อความกลมกล่อมหน่อยนะคะ เดี๋ยว รากผักชีมีขิงนะคะ มีพริกขี้หนู ไป เติมน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็จะชิมรสดูนะคะแล้วก็
เราก็จะไปเติมน้ำมะนาวอีก
ค่ะ แล้วก็จะชิมรสดูค่ะเติมใส่มะนาวด้วยนะคะ ก็ไปใส่หม้อเติมน้ำหน่อยนึงแล้วก็เติมมะนาวนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะไป
จิ้มเข้าอีก
เติมเพิ่มนิดหน่อยนะคะ
น้ำเปล่าเติมเข้าไปอีกค่ะ
นี่กันแล้วก็ตำค่ะนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดก่อนนะคะ ไก่เนาะ โปรตีนเกษตรเอามาแช่น้ำนะคะแล้วก็เอาไปหมักนะคะแล้วก็เอามาทอดค่ะ
ตั้งไฟหน่อยแล้วก็ใส่มะนาว เติมน้ำเข้าไปหน่อย
เป็น สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาตำน้ำจิ้มข้าวมันไก่เจนะคะ กลมกล่อมนะคะน้ำตาลปี๊บ หวานกลมกล่อมจะหวานหน่อยนะคะคุณนิรินใส่2ช้อนเลย2ช้อนพูนโพร นะคะหอมขิงค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวไป3ช้อนจ้านะคะ3ช้อนชานะคะค่ะ เรากำลังจะใส่ น้ำตาลปรี๊บนะคะใส่น้ำตาลปรี๊บจะได้ นะคะหอมขิงค่ะ ไก่เจค่ะนะคะ เราก็ตักออกแล้วตอนนี้นะคะ เราก็เพิ่มนิดหน่อยนะคะ บีบมะนาว แล้วก็ ชิมรสชาติ
มันไก่เจ
ตามใจนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามชมเด้อนะคะกันแล้วก็ตำค่ะนะคะ
นะจ๊ะ
แล้วก็ตำให้ละเอียดก่อนนะคะ ค่ะ เรากำลังจะใส่ น้ำตาลปรี๊บนะคะใส่น้ำตาลปรี๊บจะได้ สีดำสวยงามแต่งสีให้สวยงามนะคะ ฟ้าไทย ใส่ขิงนะคะใส่รากผักชีค่ะ ใส่พริก ขี้หนูเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะคะปนนะคะกำลังตักใส่จานจ้านะคะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่เจจ้านะคะ ไก่เนาะ โปรตีนเกษตรเอามาแช่น้ำนะคะแล้วก็เอาไปหมักนะคะแล้วก็เอามาทอดค่ะ
ตั้งไฟหน่อยแล้วก็ใส่มะนาว เติมน้ำเข้าไปหน่อย
เป็น สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาตำน้ำจิ้มข้าวมันไก่เจนะคะ
ชิมรสดูนะคะเพื่อนๆอันนี้คือ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่เจนะคะ ต้องเติมน้ำหน่อยน้ำมะนาวหน่อยนะคะน้ำสุกหน่อยนะคะ
ยังไม่ชิมค่ะ หน้าตา น้ำจิ้ม
ชิมรสชาติ
ข้าวอีก
เติมเพิ่มนิดหน่อยนะคะ
น้ำเปล่าเติมเข้าไปอีกค่ะ
นี่ก็ไปใส่หม้อเติมน้ำหน่อยนึงแล้วก็เติมมะนาวนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะไป
จิ้ม
ซีอิ๊วดำสวยงามแต่งสีให้สวยงามนะคะ ฟ้าไทย ซีอิ๊วดำสวยงามแต่งสีให้สวยงามนะคะ